เอามื้อนี้ก็มาในเพลง เมียสำอาง เมียเอ๋ยเมีย ไอ้นี่อยากบอกน้อง ให้พ่อก่อนเครื่องสำอาง พอมันราคาแพง เงินแห้งบ่พอใส่ ให้อดใจเอาลา บัดผัวหาเงินมา ได้หลายเว้ากันไหม ผัวหักสิพาไป ไสยกรรมอยู่พูน เกาหลีใต้ บ่อนเพิ่นงามเด้อเมียคำ เด้อเมียเอ๋ย เฮาฮักกันอยู่ด้วยกันมาหลายปี เป็นคู่สามีภรรยา มีหยังก็คอยเว้าคอยจา อยู่กินกันมาจนได้ลูกสองคน แต่วันนี้เจ้านั้นเปลี่ยนไป บ่สู้แดดสู้ฝนคือตอนใหม่ เอาใจใส่แต่เรื่องสำอาง แต้มคิ้วริ้วตาเสริมคาง โอ้เมียอ้ายนางเจ้านั้นเปลี่ยนแปลง เมียข้อยเป็นคนสำอาง เครื่องทุกอย่างก็ราคาแพง หิมปากเจ้าก็ทาแดงแดง ถ้าเป็นแยงทุกแลงทุกเช้า บางวันค่อยจนหิวข้าว ถ้าเจ้าลุกจากบ่อนนอน ตื่นมาเจ้าก็แยงแว่นก่อน แล้วจึงคอยนึ่งข้าวเป่าไฟ โอ้สิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเป็นคุณนายอ้ายนั้นบ่ว่า แต่นี่เป็นสาวไร่นา ปลูกฝังเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ส่งขายตามตลาดบ้านนา เพื่อได้เงินมาสร้างสาครอบครัว เพื่อได้เงินมา สร้างสาบ้านเมือง เอาเถอะเพลงนี้แต่งเองฮ้องเองโดยกิโตไพศาล และอย่าลืมไปกดติดตามทางช่อง YouTube KTO 789 ขอขอบใจ.